สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ช่วงนี้เนาะค่ะ อากาศที่เยอรมันก็เริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะกลางคืนนี่ทั้งเย็นทั้งหนาวเนาะจ้ะ ข่อยก็เลยสิเอาผักเข้าไปไว้ในบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าในบ้านมันสิอุ่นกว่าเนาะค่ะ ถ้าบ่ซั้นผักข่อยก็สิตายเบิดค่ะ ด้วยความที่ข่อยเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง ข่อยก็ได้มีความรู้เรียนรู้มาจากครอบครัวข่อยค่ะ การปลูกผักการอิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้อง แล้วพอข่อยมาอยู่นี่ข่อยรู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นงานอดิเรกที่ม่วนเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศเขาก็ดีบ่ได้ร้อนแรงคือบ้านเราเนาะค่ะ เวลาปลูกผักขึ้นปลูกผักได้กินจั่งซี้โอ๊ยสุขใจหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่จั่งการปลูกบักพริกนี่พี่น้อง ปลูกอยู่เยอรมันนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆเดะที่มันสิออกดอกออกผลให้ โอ๊ย พอออกหน่วยแรกมาข่อยดีใจแรงพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังให้เขาเนาะพี่น้อง แล้วก็ล้างทำความสะอาดกระถางค่ะ เวลาเอาเข้าบ้านจะได้บ่สกปรกเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีขิงกระชายนำเนาะค่ะพี่น้อง นอกจากนั้นแล้วก็มีผักแพรวนำค่ะพี่น้อง แต่ว่าผักแพรวนี่มันยาวแล้วเนาะ ข่อยก็สิตัดออกให้มันโป่งใหม่ค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเอาลงกระถางเข้าไปไว้ในบ้านคือกันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าฤดูหนาวทางเยอรมันนี่โอ้ยแฮ่งแต่ทางภาคใต้เนาะค่ะพี่น้อง หิมะหลายคักค่ะ บางเทื่อสูงฮอดหัวเข่าก็มีเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นอกจากสิมีผักแพรวแล้วเนาะค่ะ ก็มีขึ้นฉ่าย แล้วก็มีผักอีตู่ดีค่ะพี่น้อง หรือว่าใบแมงลักนั่นเองเนาะค่ะเนาะ แต่ต้นขึ้นฉ่ายที่มันใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง ข่อยก็สิบ่เอาเข้าบ้านค่ะ ข่อยก็สิเอาขึ้นไปแปลงข้างเทิงเลยนะคะ เพราะว่าหิมะมาหรืออิหยังจั่งใดเขาตายไปเดี๋ยวปีหน้ามาเขาก็ป่งขึ้นมาใหม่ค่ะพี่น้องเนาะ เราบ่ต้องปลูกใหม่อีกค่ะ ปลูกผักอยู่เยอรมันนี่ต้องวางแผนดีๆเนาะพี่น้อง ผักไหนทนอากาศหนาวได้ ผักไหนทนอากาศหนาวบ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข่อยก็เอามาตั้งไว้เทิงโต๊ะเนาะค่ะ เพื่อที่สิบ่ให้มันเปื้อน เพราะว่าเวลาเอาเข้าบ้านแล้วมันสิบ่ได้เปื้อนเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดสวนเสร็จก็ถึงเวลาข้าวเที่ยงพอดีค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ ลาบแมงหมูเนาะค่ะ ลาบจิโปม ลาบจิ้งหรีดบ้านเฮานั่นเองเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีไข่ต้มเนาะค่ะพี่น้องกับปลาแดกบองค่ะ แจ่วกับผักแพรวที่ข่อยตัดมาเมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยแซ่บหลาย เดี๋ยวข่อยกินข้าวเสร็จข่อยก็ต้องอาบน้ำไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ เริ่มงานตอนบ่ายสาม ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สวัสดี